ครับสวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวลุงสันนี่ มาทอดกึ๋นไก่พี่น้องกึ๋นไก่ นะ กึ๋นไก่พอดีลุงสันเอาตับไป ผัดพริกหยวกเลยที่เหลือลุงลุงสันก็เลยมา มาทอดนะ กึ๋นไก่นี่ลุงสันใช้สูตรนี้พี่น้องก็คือใส่ แบบโบราณพี่น้องก็คือ เกลือนิดหน่อยชูรสนิดหน่อยนะครับ แต่น้ำแต่ว่าลุงสันไม่ได้ใส่กระเทียมเพราะถ้าใส่กระเทียมแล้วมันจะไหม้มันไหม้แล้วมันไม่ดูไม่สวย ลุงสันเลยมาทอด ลุงสันเลยไฟไม่แรงมากไฟเบา ทอดไปเรื่อยๆพี่น้องแล้วมันแตกบุ๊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 กมันจะแตกบุ๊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 ก ร้อนแหมร้อนแหมแหม เราพี่น้องเอ้ยลุงสันก็แบบอยู่ อยู่แบบบ้านๆก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นี่แหละอาหารทำหลายๆเมนู นะ คือ คือถ้าเรา หมักใส่กระเทียม หรือว่าพริกไทยเนี่ย คือไก่ยังไม่สุกเลยพี่น้อง มันไหม้ก่อนเลย นะครับ แข็งเราต้องการแข็งเนาะ เออ กินได้ยังไง กินกินได้ด้วย ไอ้เห็นตัวพ่อป่ะ ไอ้ตัวพ่อเราเที่ยง หุงทำไม ตอนไหน กินก็กินได้หน่อยเดียวเหรอจะใครกินเยอะขนาดนั้น เดี๋ยวดูนะ ไปเรื่อยพี่น้องไปเรื่อยทอดไปเรื่อย แฮม สีจะไม่สวยนะพี่น้องแต่ว่ามัน มันสุกอ่ะ นี่แฮมเห็นไหม สีสวยมากเลยเนี่ย ชื่อกินเครื่องในไก่หรอ
กินดอก กินไม่ยาก แต่มันก็พอ
ลุงสันหุงข้าวลุงสันหุงข้าวไปกินมื้อเที่ยง กินนั่นแหละพี่น้อง ได้ที่แล้ว ลุงสันตักไปเลยพี่น้อง คือถ้าเราทอดอะไรเนี่ยพี่น้องทอดอะไรไว้เนี่ยถ้ามันได้ที่นะ ถ้าเราชิมชิมชิมแล้วเนี่ยมันมันก็จะรู้ว่าเวลามันสุกขนาดไหน กลิ่นมันจะโชยมาลักษณะไหนนะหอมแต่จมูกขนาดไหนนะพี่น้องเนาะก็โอเคนะครับนี่เสร็จแล้วครับ กึ๋นไก่ทอดนะครับ สูตรลุงสันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปสวัสดีครับ